อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
วิเคราะห์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนซิตี้ปะทะเบิร์นลี่ย์ณสนามเอติฮัดสเตเดียมเวลา 2:30 น.แมนซิตี้ต่อ 2.5 -10 แมนซิตี้ของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเพิ่งเฉือนชนะสเปอร์ 1-0 ในศึกเอฟเอคัพกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ความพร้อมของทีมวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม เหลือเพียงแค่มาเรียโอคานจีกับเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ต้องรอเช็คฟิตจนวินาทีสุดท้าย คาดว่าเป๊ปจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีฮูเลียน อัลวาเรสออกสตาร์ทยืนเป้าล่าตะข่าย และใช้เปโดรซิวา ฟิลโฟเดนและเยเรมี่โดกูเป็นสามประสานกลางรุกคอยซัพพอร์ตจากด้านหลังเหมือนเคย เบิร์นลี่ย์ของเวงซองกอปานีอดีตปะกหลังในตำนานของเรือใบสีฟ้าเพิ่งจะเปิดรังเสมอลูตัน 1-1 ในช่วงราวๆ2สัปดาห์ที่ผ่านมา ความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีชื่อของลูก้า โคเอโรโซ นาธานเลสมอน ชาลีเทเลอร์ และจอร์แดนเบเยอร์ 4แข้งกำลังหลักที่กอดคอกันเนียงยกแผง คาดว่ากอมปานีจะมาในระบบ 4-4-2 โดยมีเซกิอัมดูนี่และริวฟอสเตอร์ควงคู่ล่าตะข่ายในแดนหน้า และใช้โจซัวคันเล่นกับโจซัวบราวฮิลปักหลักคุมเชิงตะแดนกลางตามระเบียบ จากสภาพนี้ใครจะสวนกระแสเชียร์อาคาตุกะก็ตามสบาย แต่เชื่อว่าหลายท่านก็คงคิดแบบเดียวกันว่าจะเอาอะไรไปสู้ เพราะเสียแกนหลักทีเดียว 4 คนรวด และผลงานช่วงหลังก็พังไม่เป็นท่า แพ้ 3 จาก 4 นัดหลังสุดทุกรายการแบบไม่ชนะใคร แถมโดนทะลวงแนวรับยับเยินล้มร่วม7ตุง นอกจากนี้ชื่อชั้นและแท็กติกของกุนซือก็ยังห่างชั้นกับเป๊ปหลายขุม อย่าลืมว่าเรือใบสีฟ้าต้องการ 3 คะแนนเพื่อไล่จี้หงแดงให้มากขึ้น ฉะนั้นไม่แปลกที่ฟอร์มจะโหดเหี้ยม แม้ไร้เงาเออร์ลิงฮาแลนด์มาหลายเกม แต่การคัมแบ็กอย่างยิ่งใหญ่ของเควินเดอบรอยที่รอวันฟิตเต็มถัง ก็ทำให้พวกเขาน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเป็นเท่าตัว แนะนำงานนี้อยู่ต่อสถานเดียว ฟันธงจัดหนักแมนซิตี้ลีลาเด็ด แมนซิตี้จะชนะ 3-0 ลิเวอร์พูลไม่ง่ายรับมือเชลซีแมนซิตี้ถล่มเบิร์นลี่ย์สบายแน่ แมนยูถึงขั้นแพ้วูฟเช็คเลยคริสตันและพอลเมอร์สันฟันธงพรีเมียร์ลีกมาให้แล้วคริสตันนักวิเคราะห์เกมคนดังของ BBC สื่ออังกฤษแสดงทัศนะถึงศึกพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ โดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงจะเปิดแอนฟิลด์เบียดชนะเชลซีหวุดหวิด 2-1 ขณะที่แมนซิตี้จะเปิดบ้านทุบเบิร์นลี่ย์ 3-0 ส่วนอาร์เซนอลจะบุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-0 ด้านแมนยูจะออกไปเสมอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ 1-1 ทัศนะของซัตตัน ฟอเรสต์จะแพ้อาร์เซนอล 2-0 ฟูแล่มจะเสมอเอเวอร์ตัน 1-1 ลูตันจะแพ้ไบรตัน 2-1 คริสตัลพาเลซจะชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 1-0 แอสตันวิลล่าจะชนะนิวคาสเซิล 3-1 แมนซิตี้จะชนะเบิร์นลี่ย์ 3-0 สเปอร์จะชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-1 ลิเวอร์พูลจะชนะเชลซี 2-1 เวสต์แฮมจะเสมอบอร์นมัธ 1-1 วูล์ฟแฮมป์ตันจะเสมอแมนยู 1-1 ด้านพอลเมอร์สันอดีตกองกลางอาร์เซนอลให้ทัศนะผ่านสปอร์ตสกีด้าโดยมองเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลจะต้องออกแรงเหนื่อยก่อนเฉือนชนะเชลซี 2-1 ส่วนแมนซิตี้จะเปิดบ้านถล่มเบิร์นลี่ย์ 4-0 ขณะที่อาร์เซนอลบุกเฉือนฟอเรสต์ 2-1 ด้านแมนยูจะพ่ายให้กับวูล์ฟแฮมป์ตัน 1-2 ทัศนะของเมอร์สันฟอเรสต์จะแพ้อาร์เซนอล 1-2 ฟูแล่มจะแพ้เอเวอร์ตัน 0-1 ลูตันจะชนะไบรตัน 2-1 คริสตัลพาเลซจะชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 แอสตันวิลล่าจะชนะนิวคาสเซิล 2-0 แมนซิตี้จะชนะเบิร์นลี่ย์ 4-0 สเปอร์จะชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 ลิเวอร์พูลจะชนะเชลซี 2-1 เวสต์แฮมจะเสมอบอร์นมัธ 2-2 และวูล์ฟแฮมป์ตันจะชนะแมนยูไนเต็ด 2-1